กองทัพเยอรมันครับเคยสร้างปืนใหญ่หนักที่สูงใหญ่เท่ากับตึกสี่ชั้นเพื่อใช้เป็นกุญแจแห่งการกำชัยในสงครามแต่ว่าพอสร้างเสร็จเนี่ยมันกลับใช้งานจริงไม่ได้แล้วก็กลายเป็นเพียงเศษเหล็กชิ้นมหึมาซะอย่างนั้นช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับเยอรมันได้สร้างปืนใหญ่หนักขนาดมหึมาที่ชื่อว่า Schwere Gustav หรือที่กองทัพเยอรมันเรียกมันว่า Heavy Gustav ที่มีน้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตันแล้วก็ใช้งานบนรางรถไฟโดยทัพเยอรมันครับได้ใช้ Heavy Gustav ยิงเข้าใส่ป้อมสตาลินซึ่งตอนนั้นโซเวียตเองก็ทำได้แค่รับชะตากรรมไปแล้วแต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือทั้งๆที่ Heavy Gustav ใช้กระสุนขนาด แปดร้อยมิลลิเมตรยิงใส่ป้อมสตาลินไปถึง ห้า วันเต็มแถมยิงไปตั้ง สี่สิบแปด นัดด้วยแต่ว่าตามบันทึกเนี่ยกระสุนด้านเข้าเป้าแค่ สาม นัดแถมโดนจังๆเนี่ยก็แค่นัดเดียวซะด้วยโดยเป็นนัดที่พุ่งเข้าใส่คลังอาวุธใต้ดินของกองทัพโซเวียตนั่นเองปัจจุบันก็มีการถกเถียงกันอยู่ครับว่ากระสุนนัดนั้นไม่ได้เข้าเป้าเพราะว่าคำนวณแม่นแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความโชคดีซะมากกว่าซึ่งเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็เพราะว่าในช่วงที่สร้าง Heavy Gustav ครับทัพเยอรมันไม่ได้มีการทดสอบยิงที่มากพอแถมตอนใช้งานจริงๆเนี่ยลำกล้องก็ดันสึกหรอไวทั้งๆที่ยิงไปได้ไม่กี่นัดจนสุดท้ายครับ Heavy Gustav ก็กลายเป็นแค่เศษเหล็กชิ้นใหญ่ที่ไร้ประโยชน์สุดๆโดยข้อดีข้อเดียวของ Heavy Gustav เนี่ยก็คือการมีไว้เพื่อให้กองทัพเยอรมันดูน่าเกรงขามแค่นั้นแหละซึ่งหลังจากที่เยอรมันแพ้สงครามครับฮิตเลอร์ก็สั่งทำลายเจ้านี่ทิ้งทันทีมันจะได้ไม่ไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของใครยังไงล่ะ